สีมงคลแน่นอน เขียวเหลืองนี่คือ number one จ้ะ สินแสนี่ยิ่งกว่า โอ้โห ตาเห็นน่ะ ต้องมีเขียวเหลืองแล้วก็มีอีกหลายสี แต่ที่แน่ๆมีเขียวเหลืองชอบเป็นพิเศษอะธนดลน่ะ อืม ใดๆคือทุกคน ฟังที่น้องนุกพูดนะ น้องเอ็กคุยกับน้องนุกเขาไลฟ์คุยกันเอ้ยเขาคอหากัน แล้วใดๆคือคุยกันนานมาก เขาบอกเขาก็เลยถามผู้จัดการว่า เออพี่ว่า ผมคุยกับเอ็กนานสุดกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ย กี่ นานแค่ไหน ผู้จัดการก็แบบว่าสี่ชั่วโมงสามชั่วโมงสองชั่วโมงเขาก็บอกสองชั่วโมง อ้าวผู้จัดการหลุดไปทุกคน อ้าวแล้วคุยกับ ผู้จัดการทิ้งท้ายค่ะ ผู้จัดการแล้วคุยกับ อืม เกือบ ธนดลก็แบบอ้าวทิ้งไปเฉย อยากให้ผู้จัดการพูดจังเลย แล้วคุยกับอีกคนนึงอ่ะ เออ ไม่รู้สายมโนอย่างบุ๋มไง ก็เป็นไปไปโอดิโอไงนึกออกไหม เออ แล้วใดๆคือเมื่อน้องบิ๊กเข้ามาตอนนี้บุ๋มก็แบบไปดูบิ๊กกับอะไรนะบิ๊กกับเบสค่ะ น่ารักเขาน่ารักมากบุ๋มชอบอะเด็กสองคนเนี้ย เขามีความแบบความขยันความเก่งเหมือนกันทั้งสองคนเลยอะ น่ารัก อืม ชอบนะ อยากให้เขาเป็นแฟนกันเหมือนกัน อันนี้ก็ดูเหมือนแล้ว ถ้าจะใช่ ถ้าจะเป็นอะเอาดีๆ เออ เขาบอกว่าถ้าเขามาขอนแก่นนะ เขาจะไปนู่นอะฟินคลับจ้า บาร์โฮสของผู้ใหญ่บ้านพินแลนด์เขาจะไปค่ะ นุกปาย นุกคนเดียวก็ไม่ได้นะ ปายคนเดียวก็ไม่ได้นะ ต้องทั้งสองคนจ้ะ โอ้ยเขินปุย ชอบผู้จัดการนะเหมือนจะหลุด น่าจะเอ่ยชื่อนิดนึง
เพราะว่าผมบอกให้นะครับซินแสบอกว่า ผมอ่ะจะรวยถ้าผมถามซินแสตรงๆเลยว่าซินแสครับ
สีที่ดีที่สุด
สีที่ดีที่สุดสำหรับผมที่ผมจะเอามาไว้ใน shop เนี่ยผมควรใช้สีไหน
อย่าอย่าใช้คำว่าในช็อปในชีวิตเลย
อ่าในในใน shop ในชีวิตในโลโก้ต่างๆอ่ะที่ผมเป็นเป็นสีเฮงๆสำหรับผมหนึ่ง หนึ่งคือสีสีดำเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สีเหลือง สีเขียว สีอะไรวะ น้ำตาล
ครีม
ครีม นี่แหละ
แต่สีที่
แต่ทีนี้ผมผมก็เลยหน้างอ หน้างำหน้างอ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบความความมืดความขรึมด้วย dark dark ซินแสก็เลยมองหน้าผม อ่ะ รู้มึงชอบดำ ชอบดำด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าซินแสบอกว่าถ้าเกิดเอาสีแบบนั้นเขาจะเป็นคนหวานแหววไปเลยก็สีดำก็ได้สีดำเอาเอามาเป็นส่วนหนึ่งก็ได้ ผมเลยมองว่า ดำเหลืองเขียว ได้รวยอืม บอสไปถ่ายปฏิทินนะครับ กำลังจะถ่ายครับผม ปีนี้ทันแน่นอน ใจสีของนุกปฏิทินคู่ต้องรอดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไง ในปีนี้ ผมคงจะให้ ซี เอ็น พี เป็นคนทำเหมือนเดิมนะครับ ผมคงจะให้ ซี เอ็น พี เป็นคนทำเหมือนเดิมนะครับ ผมคงจะให้ ซี เอ็น พี เป็นคนทำเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้สงสัยกันได้ผมเคยคุยกับเอ็กเยอะสุดประมาณกี่ชั่วโมง
สี่ป่ะ สี่ชั่วโมง
ประมาณสองกว่า
คุณโดนเคยคุยกับ คุณโดนเคยคุยกับ
อ่ะดีทีมไปยังสี่ละ
คุยกับพี่ไง
เอายังไงต่อคุณบิ๊ก ผมคุยกับไปไปไว้ว่าถ้าวันไหนผมมาพร้อมกันอ่ะสองคนนุกกับปายอยู่ขอนแก่นอ่ะผมผมจะไป ผมจะให้คุณพาไปไอ้ อะไรนะบาร์บาร์เขาอ่ะ
บาร์โค้ด
บาร์โฮสเขาอ่ะ แล้วจะไปนั่ง จะเอิญผู้ชายมา
ฟินคลับฟินคลับ
สิวินขาวจะเอิญผู้ชายมาจะเอิญผู้ชายมานั่ง
พี่ไปด้วย
ไม่พาไปร้านเบเกอรี่เขาก่อน
พี่ไป พี่ไปด้วยได้ไหมกับแม่โต้งไปด้วย
เอ้า เบิ้งมุกธนดลกับแม่จะไปอย่างเป็นบ้า
คุณนนท์ ไป น้าเต๋าน้ำ เดี๋ยวนะเต๋า
บอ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 
พี่นุกด้วยพี่นุกเลี้ยงไหวไหมสี่คน
โอ้กูเรียกตัวเด็กแต่เนาะ
นี่ไงแม่นั่งกับน้องไหมคะ
ไม่ไม่
สิไปหาผู้ชาย บิ๊กมันเตะให้บิ๊กมันเตรียมตัวไว้
อันนี้อันนี้ถ้าคุณนนท์จะให้